สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนเย็นๆจ้าพี่น้องจ้าตอนหนึ่งทุ่มค่ะสาวๆมาเดินออกกำลังกายค่ะ ช่วงนี้สาวๆบ่ค่อยได้ทำคลิปทานอาหารก็เลยย่านพี่น้องคิดฮอดค่ะ ไปค่ะ ไปเดินเล่นกันค่ะพี่น้องจ้า ไปค่ะ พี่น้อง เดินจ้า สวนสาธารณะค่ะพี่น้องค่ะยามแลงๆจ้ะพี่น้อง ภาษาบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมากค่ะ แถวบ้านนี่นะคะพี่น้องสองอาทิตย์แล้ววะสาวๆบ่ได้มานี่ค่ะ มาหาเบิ่งต้นแอปเปิลเฮาอีกค่ะพี่น้อง พูน หล่นเต็มอยู่พี่น้อง สิว่าสาวๆเว้าปากเป็นเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเพิ่นบ่มีคนกินดอกจ้า แอปเปิลอยู่นี่ โทษขออภัย เดินไปนำค่ะ เดี๋ยวสาวๆพามาชมค่ะ นี่ หล่นเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง ก็พอมีอยู่เด้ พอมีอยู่ค่ะ เด็กน้อยมาเด็ดเล่นจ้ะพี่น้องจ้า ดกเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง ตรงนี้สาวๆกะ กินทานอาหารกับบ่ค่อนได้ นั่นก็เลยย่านพี่น้องคิดฮอด อันนี้ อนุญาตถ่าย ต้นไม้นี่นะเด้อพี่น้อง อากาศค่ำๆนี่ค่ะหนึ่งทุ่มจ้ะนี่ หนึ่งทุ่มจ้ะโอ้ยต้นนี้ยังดกอยู่เด้อจ้า ฮึ่ม อืม หล่นอยู่เต็มอยู่ค่ะพี่น้อง อืม โอ้ยพี่น้องพี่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  มืดพี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมึงมึงมึงพี่น้อง ดกคัก อืมมึง ดกคักค่ะพี่น้องจ้า ทางนี้ยังค่อยดกค่ะพี่น้องจ้าพุ่น โอ้ดกแห้งยังดกอยู่จ้าพี่น้อง ฟังเสียงนกค่ะพี่น้องค่ะ ธรรมชาติ ต้นนี้ก็ดกค่ะพี่น้องจ้า พี่โอ้ยจะแม่นดกคักค่ะพี่น้อง สะอ่อนผลไม้บ้านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นบ้านเฮาก็โอ้โลละห้าสิบ เห็นเพิ่นว่าพี่น้องอโป มาดกกระดอกกระเดียแต่พี่น้อง สาวๆเป็นเด็กน้อยบ่เคยได้กินเด้อค่ะแบบนี้ พ่อบ้านพ่อแม่บ่ค่อยมีเงินซื้อสู่กินค่ะพี่น้อง อันนี้พูดเรื่องจริงเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ดราม่าเด้อค่ะ ตอนเป็นเด็กสมัยเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กน้อยสาวๆบ่ค่อยมีเงินเด้อค่ะพี่น้อง ผลไม้แบบนี้สาวๆบ่เคยได้ ได้กินอีหลีเด้อค่ะ นานๆ จึงได้กินจ้ะพี่น้องพอมาอยู่จริงๆแล้วก็เฉยๆจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่ง โอ้ย สะอ่อนความดกของเพิ่นค่ะ ค่ะ เวลายามแลงค่ะพี่น้อง เราจะได้มาออกกำลังกายจ้ะพี่น้องจ้า ตอนนี้หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งของประเทศเบลเยียมจ้ะ สวนสาธารณะไกลบ้านจ้ะพี่น้อง เห็นแต่เว้นละคิดฮอดบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ วิถีคนไกลบ้านค่ะพี่น้อง ฝากติดตามแหน่เด้อจ้าบ่มีหยังหลายดอกค่ะมื้อนี้ พาพี่น้องถ่ายคลิปสั้นๆมาฝากบรรยากาศยามแลงๆนี่นะคะ พวมกำลังสิค่ำค่ะ แล้วสาวๆก็สิขอตัวเข้าบ้านแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ได้ออกมาพักหนึ่งแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อค่ะ ฝากคลิปสั้นๆไว้แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า